ตอนนี้ยายจินก็ได้มาทำคลิปงานสงกรานต์ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ วันที่ 13 เมษายน 2566 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปกันนะคะ คนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ไปเลยนะคะ คนเยอะแยะเลยนะคะ โอ้นี่ลูกเล็กเด็กแดงก็ใจถึงด้วยนะยูฮูนะคะทักทายน้องเขานะคะ เขาท้องด้วยนะคะ เขาใจถึงนะคะ มาจากที่ไหนคะ มาจากที่ไหนคะ
จากบ้านท่าน
โอ้ใจถึงนะ น้องเขา ท้องอยู่เขาก็มาเล่นกันนะคะ อันนี้ยายจินก็ไม่ค่อยเห็นหรอกนะคะ ชมบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ อันนี้หนุ่มหล่อนะคะ เด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นนะคะ นี่แก๊งวัยรุ่นนะคะ เขาใจถึงมากเลยนะคะ เขามาเล่นกันเต็มเลยนะคะ นี่กลุ่มวัยรุ่นนะคะ แต่อ๋อ ไม่รู้จักกันยูฮูหน่อยอ่ะ เจ้าแองดีเจ้าโอ้เพี้ยน ฉันมาทำคลิป มาได้ยาสักเถื่อร้องพอมัน
เปี้ยกันนั่น
ก็ตึงบอกเปี้ยเลยเหรอ เขาก็ตึงหมอฉัน อันนี้นะคะ คนเยอะแยะเลยนะคะ น้องๆเข้ามาจากต่างถิ่นนะคะ ไปอ๋อจะได้มานั่งนี่อัน แต่วัยรุ่นนะคะ อร่อยอร่อย
ไปกินต้อยหมูเรียราชดา
อันนี้บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ กำลังชุลมุนวุ่นวายกันนะคะ ฮะ ใช่เหรอ อันนั้นดอกสมพรนะคะ หรือว่าดอกหางนกยุงนะคะ มาหันอย่างไรอ๋อมันเป็นลายที่ถ่ายไปเจ้านั่นน่ะเนี่ย เออมาหันแหละ มาหันถ่ายไปเจ้าน่ะมัวๆไปเจ้านั่นน่ะหัน บอกให้ซื้อใสๆมือแพ้มันเอาจีมาให้หมีแหละมาหันยังแหละนี่ อันนี้ดอกไม้สวยๆนะคะ ถุงใส่ กล้องมันเป็นลายๆยายจินก็เลยแบบ ก็มั่วๆไปหน่อย ใจถึงนะคะ น้องสองคนนี่เข้าใจถึงนะคะ โอ้โหวัยรุ่นนะคะ ของมาเจ้าบ้านอยู่โลกเลยเอามองไปอะไรฝากบ้านกับเจ้าอยู่ นี่ฟันคำฝากแก้ม เขานั่นน่ะ ฝากกลางมาดิ เขามาเจ้าอยู่หั่นเนี่ยก็อะไรหลังเนาะเออ เอามองให้ บ่มาเจ้าเล่นสงกรานต์นี่จ้ะ บ้านบ้านคุณปิ๊กกับเจ้าหั่นเอาลูกมากับมากับมากันลูกน้อยแฮม อันนี้วัยรุ่นนะคะ หัวแดงด้วย
หลายอย่างเพชร
ยายจินก็จับกล้องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า มันวุ่นวะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ จะมี หลายหมู่บ้านนะคะ เข้ามาอยู่กัน อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้โห ใจถึงมากเลย
ยังถ่ายนี่ก็
ฮะ
เป็นคนถ่ายนี่
ถ่ายม่วนๆนั่นน่ะ
น้ำแห้งมีเนี่ย ขอได้ก็
ฮะ
ขอได้น้ำ
โอ้โหละคะพ่อค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปของ บ้านศพกรตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เขาก็มาเล่นน้ำกันจริงๆเลยนะคะ อ๋อหน้าแดงแสงเหงื่อนะยูฮู ทักทายหน่อยจ้ะ ยูฮูอันนี้ไปทั่วโลกเลยนะคะ ยูฮู อันนี้สีสันนะคะสดสวย ยูฮูนะคะ ไปดูนะคะช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ อันนี้นะคะลูกเล็กเด็กแดงเขาเล่นกันนะคะ วัยรุ่นขอเสียงหน่อยยู ทักทายชาวโลกไปนะคะน้องเข้าใจถึงนะคะหน้าตาวัยสดใสนะคะ ใจถึงนะคะ สูงยาวเข่าดีนะคะน้องเข้าใจถึงกันนะคะ เขามาจากหลายหมู่บ้านนะคะ เป็นชนเผ่านะคะเขานัดกันมาเลยนะคะมาเช่าบ้านอยู่เอาหม้อนึ่งไหข้าวมานึ่งข้าวกินกันนะคะ ทุกคนก็สนุกสนานกันคลายร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ยายจินก็ยังไม่รู้ว่าจะประมาณไหนเพราะว่า ถุงใส่กันน้ำนี่มันเป็นลายๆแต่ทั้งหน้ามันก็ใสอยู่นะคะ อันนี้ก็วัยรุ่นนะคะเขาใส่เสื้อสีสดใสกันนะคะ เขามีน้ำให้เล่นนะคะน้ำ ตลอดสายเลยนะคะ เดี๋ยวยายจินจะไปดูตรง น้ำพุนะคะ
แต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นนะคะรุ่นจริงๆนะคะ นี่ใจถึงนะคะ หน้าตาสดใสวัยรุ่นนะคะ ยูฮู ยูฮูเจอกันยังไง ทักทายกันนะคะน้องหน้าตาสดใสกันนะคะวันนี้ก็หน้าสีสันนะคะไม่ใช่เป็น